แมวหน่อยลูก แมวหน่อยลูก เสื้อขาวลูก
ยังมีอันนี้ปิด
ยังเป็นพระเอกอยู่นะลูกข้าแมวหน่อยลูก
ไม่กินอะไรแล้ววันนี้ เลิกกันเถิด
อันอื่นไม่เท่าไหร่อะลูกตรงนี้เห็นชัดมากเลยลูก อ่ามา พระพิรุณเปิดให้เอาซะก่อนให้มันหมดสี่ซีนเนี่ยเพราะมันรวบเนี่ย
เอาไปซ่านเลยปะ
มาแล้วครับ โอ้โหฮะ The Boom เขาใหญ่ by ทีวีพูครับ เจอกันกับสัญญาเมื่อสายัณห์ ครับผม สวัสดีครับ ผู้ชมทาง YouTube ทุกคนวันนี้นะครับ JOBMANJU ก็มาถ่ายละครสัญญาเมื่อสายัณห์ที่ The Boom เขาใหญ่นะครับ by ที วี พู ตอนนี้ บรรยากาศข้างล่างตอนนี้ช่วงเช้าครับกำลังถ่าย เอ่อเขาเรียกว่าจัดไฟจัดกล้องกันอยู่ เดี๋ยวเราเจอกันฮะ ทางช่อง ที เอช วี นะครับ ทีวีดิจิตอลเร็วๆนี้เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เรามาดูนะครับว่าตอนนี้เชฟของเรากำลังต้มอยู่นะฮะ เลี้ยงนะครับโอ้โห ตอนนี้ผู้ช่วยเชฟนะครับโอ้โหกำลังทำอย่างขมักเขม้นนะฮะ เอาใบแมงลักใส่ลงไปนะฮะ โอ้ย กลิ่นหอมมากเลยครับ เชฟเรานะครับตามองไปที่กระทะนิ้วก็สับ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 โอ้โห แต่หมูสับหรือเปล่า อันนี้เขา วัตถุดิบนะครับที่ใช้ทำเป็นยอดมะพร้าวนะครับที่ปีนไปที่ภูเขาเอ่อนาโนกาวะประเทศญี่ปุ่นนะฮะหายากที่สุดเป็นยอดมะพร้าวที่ไปเกิดอยู่ต้นเดียวในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ตอนนี้เชฟเรากำลังคอมเมนต์ฮะ ตอนนี้ครับผู้ช่วยเชฟนะครับโอ้โหจะเห็นได้ว่าทองเส้นใหญ่กว่าเชฟเยอะเลยนะฮะ มันขมักเขม้นอยู่เช่นกันนะฮะโอ้โห นี่เชฟเราไปทำอะไรครับหาวัตถุดิบมาครับเป็นพริกสดพริกสวนนะฮะสวนนี้ก็ต้องเป็นสวนที่ฮอกไกโด หรือที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าตลาดไทย รับรองครับว่ามื้อนี้ จะต้องอร่อยแน่นอนครับ ดูนะครับว่าเชฟเราจะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือเปล่า อันนี้ฮะเราจะไปดูครับ ตอนนี้เชฟไปแอบเชฟไปแอบทำอะไรไม่รู้นะฮะอยู่ใต้นะฮะ เออ โอ้โห นี่เป็นเครื่องจากอเมริกานะครับ เป็นเครื่องปั่นพริกโอ้โห ละเอียดนะต้องแอบทำให้ให้ดูนะฮะ เพราะเดี๋ยวจะรู้ว่าเคล็ดลับเป็นอะไรนะฮะโอ้โห ผู้ช่วยเราก็ อืม บอกเลยเลยครับว่าหอมมากครับผมนี่นี่อยู่ในจอนะครับถ้าอยู่นอกจอแล้วนะโอ้โห สวัสดีเรียบเลยฮะ ตอนนี้นะฮะ เชฟผู้ท้าชิงจากกองละครสัญญาเมื่อสายัณห์นะฮะ ได้ฟังคอมเมนต์จากกรรมการนะฮะโอ้โห นี่กรรมการของเรานะครับเริ่มชิมแล้วนะฮะโอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าผัดอะไรนะ
ผัดเอ่อมะพร้าว
มะพร้าวอ่อนโอเค
กะเพรามะพร้าวอ่อน
เดี๋ยวลองชิมกันดู
โอ้
รสชาติ
โหฮะ นี่กรรมการเรานะ
อันดับแรกคือร้อนเป่าก่อน
ร้อนมากนะ ครับเป่ากัน
อร่อย
ต้องเป่าก่อนคุณผู้ชม
ร้อนร้อน วันนี้ลืมเป่า เป็นไงครับ
อืม
ไงครับ
มะพร้าวอ่อนกรอบมาก
อ๋อฮะ
หมูนุ่มมาก
ครับ
รสชาติ สุดยอด ขึ้นภัตตาคารได้เลย ดีใจ แน่นอนจริง
อันนี้แกงเห็ดใช่ไหมครับ
แกงเลียงมะ
แกงเห็ดแกงเลียงเหรอ
ครับ
อ๋อแกงเลียงนะครับผมเนี่ยเขาจะใส่เห็ดด้วยแล้วแบบชิมเห็ดเป็นเป็นเห็ดนางฟ้าที่แบบว่าเก็บ
ครับ
เก็บมาจากเออเล้าที่แบบ วี ไอ พีมากๆอะครับ
เออ
ไม่ใช่มะ
เออนางฟ้าเออเห็ดนางฟ้าเล้า
เห็นว่าอยู่บนสวรรค์มา
นะ
เห็ดอะไม่เห็ดนางฟ้า วี ไอ พี อยู่ในเล้าเล้าเล้าทองแดงอะ เล้าทองแดง
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอเล้าทองแดงในในเล้าจะเป็นทองแดงหมดเขาเคลือบด้วยทองแท้
เอางี้
แล้วเอาเห็ดไปปลูกในนั้น
เอาชิมที่มาที่ไปเดี๋ยวค่อยเล่าที่หลัง
อ่ะโอเค
โอเค
ชิมอีกรอบใช่ไหม
ใช่ประเดี๋ยวจะมี
อ๋อโอเค
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
อืมบวบ นี่บวบใช่ไหม
บวบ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 
บวบอร่อยบวบของเขาแบบเป็นบวบอ่อนอ่ะที่แบบมีอายุแบบ ไม่ไม่ถึงหนึ่งเดือนเป็นบวบที่แบบคัดสรรมาอย่างดีอะครับ
รู้ถึงขนาด รู้ถึงขนาดบวบอายุเท่าไหร่ด้วย
ใช่เพราะว่าเขาใส่ใจทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดทุกอย่าง
อ๋อ คือสุดยอดมาก
สุดยอด
พริกนี่ที่ใส่กับกะเพราเขาเรียกว่าเอ่อกะเพราหมูสับมะพร้าวอ่อนอ่า
อ่าฮะ
เราตั้งชื่อให้
อ่าอ่าอ่า
พริกนี่เขาเอามาจากสวน
อ่า
สวนที่อยู่บนเขาเจ็ดชั้น
เจ็ดชั้นเลยเนาะ
ที่ปลูกพริก
อืม
แล้วคัดสีที่สดสด
ใช่แล้วระยะเวลาที่ไปเอาพริกหนึ่งเดือนเต็มเต็มไปกับ
หนึ่งเดือนเต็มสามสิบวันเต็มเต็ม
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวกอง
ฮะ
ถ่ายทำรายการอยู่แค่ให้บอกว่าอร่อยไหมแหลกไรหรือเปล่าแหลกมาแล้วก็เถียงไปแค่นั้นหวยใส่เยอะเลยหวยกันมากสองคงกูปิดรายการแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คิดว่าวันนี้ฮะจะ โค่นเชฟกระทะเหล็กได้ไหมฮะ วันนี้สู้ตายนะครับจากเชฟสัญญาเมื่อสายัณห์จังทอง ที เอช วี สุดยอดฮะ นี่นะครับหลังจากที่ถ่ายรายการเสร็จแล้วเชฟนะฮะไม่กินของตัวเองฮะ มานั่งทอดไข่กินกันนะฮะสองคนนะฮะสองคน กินไข่ แต่ที่สำคัญครับตอนนี้โอ้โหนี่ครับครอบครัวฮะครอบครัวหันษาฮะตอนนี้ หลังจากทานอาหารกันเสร็จนะฮะโอ้โหตายแล้ว เอ่อวันนี้นะฮะล้างไปกี่ใบแล้วครับเนี่ยวันนี้
ได้เป็นโหลแล้วค่ะ
โอ้โห นะครับโอ้คุณแม่คุณพ่อใช้งานหนักกันนะฮะ โอ้โหเป็นไงครับวันนี้ฮะ โอ้โหดูสิฮะตัวเล็กๆนี่ตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ย สามนะฮะฉันอยู่ชั้นสามนะฮะตายแล้วไม่น่าถามเลย โอเคฮะสุดยอดกันหมดแล้วครับวันนี้เชฟจากรายการ ละครสยามสายันโอ้โหขยันกันจริงๆ